เอาลุกทำแล้ว
อ้าวโอ้
เอ้ยระบบเศร้าไหมเอาเสียงลงจักน้อยมันดังโพด เฮ้ยเพิ่นกำลังฟ้อนโอ้ยขัดศรัทธาเลย
เพิ่นถามเพิ่นถาม
2 ล้านหรือ60 ล้านหรือว่า90 ล้านมันหาอยู่เด้
เนี่ยครับพี่น้องกำลังฟ้อนแต่ว่า พญานาคเพิ่นถามเพิ่นถาม เพิ่นถามโอ้คือม่วนคือซื่นแท้น้อมื้อนี้น้อ เพิ่นถามเป็นธรรมดาครับ เป็นธรรมดา เพิ่นถามลูกถามหลาน ครับ มื้อนี้นะครับศรัทธาบารมี โอ้ยมาหลายขนาดครับพี่น้อง โอ้ โอ้หายไปเลยเสียง นะครับ ศรัทธาบารมีจากปู่พญานาค โอ้ โอ้
โอ้ยหูสิแตก นะครับเตรียมพร้อมนะครับ